โอ้มาชอบเพอสวัสดีเจ้า คลิปนี้จะเอาดอกเอื้องแลวที่เมืองลี้มาแกงที่บ้านโฮง หน้าตาดอกเอื้องแลวก็จะเป็นแบบนี้นะเจ้า รสชาติจะขมนิดๆ แต่ว่าดอกที่บานแล้วจะบะขมแต่ใดละ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ย่าบัวก็ใส่จิ้นหมูต้มก่อน ตามด้วยใบมะกรูด ใส่จักไคร้ใส่ข่า ใส่ขมิ้น ต้มรวมกันเลยเจ้า พอน้ำเดือดแล้วเฮาก็มาใส่ดอกเอื้องแลว จากนั้นเฮาก็มาเตรียมเครื่องตำจะมีพริกกะเกลือ เครื่องเทศน้อยนึง ใส่ลงไปในครกตำๆรวมกันเลยเจ้า หอมแดง หอมขาว ใส่ตัวลงไปเลยตำตำตำย่าบัวคำกับก้นก้นดอกเอื้องแลว เสร็จแล้วก็ใส่ในหม้อลงไป น้ำล้างครกของดีจะไปลืมนะเจ้า ก้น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 ให้เข้ากันใส่ป่าฮ้าลงไปแหมน้อย จะหอมขึ้นมาแหมนัก เป็นเครื่องปรุงหลักของย่าบัวคำเลยนะเจ้า รอน้ำเดือดสักกำหนึ่งพอเดือดแล้วย่าบัวคำก็เปิดฝาเช็คพอว่าดอกเอื้องแลวมันนิ่มหรือยังนะเจ้า
你来讲这把个人。
นุ่มบะนุ่มบะฮูเจ้า แต่ตอนนี้ย่าบัวคำจะจิ้มน้ำก่อน
两条这个没几眼，这没几眼，我哎，我个地啊！
เออเจ๊ไหมเจ๊ไหมเจ๊ไหม
อืมย่าบัวคำบอกสุดยอด อุ้ยเต้เต้สุกแล้วพอวิธีโป่งหม้อนะเจ้า นี่เสียบไม้กระทา
คือผอไม้กระทะเยี่ยมบัวคำเลยเจ้า
สุกแล้วเจ้าหน้าตาเป็นแบบนี้รสชาติเป็นจะได้
สวัสดีไหม
เดี๋ยวเฮาไปจิ้มกันในไลฟ์สดนะเจ้า
สวัสดีเจ้ากำลังกินข้าวอยู่นะเจ้าตอนนี้